สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำชานมไข่มุกอร่อยๆด้วยหม้อต้มกาแฟ Moka pot ตัวนี้นะครับ นอกจากต้มกาแฟเราก็ยังสามารถนำมาต้มชาได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าทำยังไงนะครับ ขั้นแรกเราก็มาเติมน้ำลงไปในหม้อก่อนนะครับ เติมให้น้ำอยู่ใต้ตัว safety valve เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเราก็มาเติมผงชาลงไปในกรวยนะครับ เติมให้เต็มนะครับ แล้วก็เคาะเคาะให้เคาะให้เรียบๆเลย แล้วก็นำกรวยลงไปในหม้อ แล้วก็เอาส่วนบนเนี่ยมาประกอบนะครับ ผมจะใส่ตัวกระดาษฟิลเตอร์เหมือนเดิมนะครับ เพื่อกรองเศษผงชานะครับ ไม่ให้ออกมาปนกับน้ำชาของเรานะครับ แล้วก็ประกอบหม้อให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เอาขึ้นตั้งเตาไฟฟ้าของเรานะครับ เปิดไฟกลางๆนะครับ ไม่ต้องแรงมากนะ อันนี้ผมเปิดประมาณเบอร์สามเกือบๆเบอร์สี่นะครับ ก็รอจนน้ำชาออกมานะครับ เริ่มออกมาแล้ว โอเคครับ ออกมาสวยงามมากเลยครับ ปิดฝาไว้นะครับ แล้วก็ปิดเตายกหม้อของเราลงมานะครับ ชาที่ออกมาก็จะได้ประมาณสี่ออนซ์นะครับ น้ำชาของเรา แก้วนี้ผมจะชงแก้วขนาดสิบหกออนซ์นะครับ จากนั้นเราก็ใช้ใส่นมผสมนะ ผมใส่นมผสม หนึ่งจุดห้า ออนซ์ แล้วก็นมจืดอีกประมาณหนึ่งออนซ์นะครับ ตัวนี้จะเป็นสูตรหวานน้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบหวานก็สามารถปรับเพิ่มตัวนมผสมแล้วก็นมจืดได้นะครับ ตามชอบเลยนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ เติมน้ำแข็ง แล้วก็เทชาที่เราชงไว้นะครับ ลงไป แล้วก็เติมพระเอกของเรานะครับ ไข่มุกบุบของเรานะครับ ตามชอบเลยนะครับ โอเคครับ โอ้โห สวยงามนะครับ ลองทำแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ